พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดใช้เวลาร่วม 4 ชั่วโมงสอบถามนางสาวณปภาตันตระกูลหรือแพทภรรยาของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินจากการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งทนายความของนางสาวณปภาเปิดเผยนะครับว่าเอกสารที่ชี้แจงเป็นเส้นทางการเงินและรายได้ของนางสาวณปภาครับ
เอาเอกสารที่ขาดตกบกพร่องมาส่งเพิ่มเติมเท่านั้นแหละครับ
ในส่วนของรายรับหรือว่าเป็นเงินเฉพาะ1
ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องครับทั้งหมดที่เกี่ยวข้องครับผม
ล้านบาท เห็นขึ้นไปนานเหมือนกันแล้วเบื้องต้นการตรวจสอบเอกสารที่เราให้ไปเจ้าหน้าที่เขาโอเคหรือยังคะพี่
โอเคครับในเบื้องต้นก็ถ้ายังขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเขาคงแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งครับครับผม
แต่รอบนี้เราก็ถือว่าเอามาทั้งหมดที่เรามีแล้วครบถ้วนแล้ว
ผมคิดว่าส่วนนี้ถามเจ้าพนักงานจะสะดวกกว่าอันนี้นะครับว่ายังขาดตกบกพร่องอะไรเราคง
แต่ในส่วนของเราเราเอามาครบใช่ไหมคะรอบนี้
เท่าที่เราสามารถจะหาได้ในเบื้องต้นแหละครับครับผม
อ๋อก็แปลว่ายังมีบางส่วนที่เราอาจจะเอามาให้เพิ่มหรือว่ายังไม่หมดใช่ไหมคะหรือว่าไง
ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจเจ้าพนักงานครับ ว่ายังติดใจตรงไหนครับเชิญครับ
อ๋อ
ครับรบกวนนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีชาตรีไพศาลศิลป์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยนะครับว่านางสาวณปภายอมรับว่านายอัครกิจได้โอนเงินโดยเสน่หาประมาณ 1,900,000 บาทเข้าบัญชีเงินฝากซึ่งนางสาวณปภาก็โอนเงินคืนไป 500,000 บาท หลังจากนี้จะทำหนังสือไปถึงปปงนะครับเพื่อตรวจสอบเงินจำนวนนี้หรือว่านางสาวณปภาจะถอนเงินสดมาให้พนักงานสอบสวนเพื่อทำบันทึกยึดเอาไว้ก็ได้คาดว่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้า และยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใดต่อนางสาวณปภานะครับเนื่องจากการโอนเงินลักษณะนี้ยังมองได้ว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ